นะคะก็จะเป็นการแสดงเพลงพื้นต้นโบราณนะคะจาก นายศรีสุวรรณนาจรวงนะคะซึ่งเป็นน้องๆเยาวชนนะคะจากตำบลเกาะงิ้วนะคะ ที่เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้านะคะโรงเรียนอุบลนะคะก็ได้มาร่วมนะคะแสดงศิลปวัฒนธรรมนะคะเป็นอัตลักษณ์ของตำบลเกาะงิ้วเป็นรายการที่สองขอเชิญรับชมรับฟังค่ะ
เราเพื่อ ถึงเจ็บถึงตัว ตอนเขาส่งตัวเขา หอ มีแห้งรถสู ผู้ที่ตายคือห้องหัว กอดกันทีพอ ที่ต่อแล้วสันสัน บ่เหลือแค่แท้และ เมื่อแรง เอาพากันนี้ จากว่ากันเป็นยัง เสียน้องนุ่มๆเป็นรับอยู่ที่ถือพัง
พาเดินเลยครับ
พ่อ
เดินไปเดินเลย
อยากฟังดังๆไปให้เขาฟัง มีแหงโลกดู อ่ะยี่สิบบาทครับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมาครับ บัตรละยี่สิบบาทรางวัลใหญ่รอท่านอยู่นะครับไม่ควรพลาดโดยประการทั้งวันทั้งปวงนะครับวันนี้วันสุดท้ายนะครับของกาชาดนะครับที่จะมอบให้ท่านครับวันนี้วันสุดท้ายยี่สิบบาทครับ เหลือใจน้ำเขา เขานอนกัดแถวกวดกวด
มามาเบิ่ง
ถึงเจ็บถึงตัว ตอนเขาส่งตัวเขาหอ มีแห้งรถสู ผู้ที่ตายคือเฮาผู้บอกกอดกันเพียพร้อม คิดหอดแล้วสันสันสัน บ่เหลือแค่แท้และดื้อมือแล เขาพาอันนี้
ตีกลองยาวครับ
ตาวันเป็นนัก เสียน้องนุ่ม เป็นรับอยู่ที่ถือพัน พ่อ อยากฟังดังๆไปให้เขาฟัง เยี่ยม ยี่สิบบาทครับยี่สิบบาทไม่ควรพลาดนะครับ ทุกอย่างยี่สิบบาทนะครับแต่ผู้ที่ฟังก็ยี่สิบบาทเช่นกันครับ
โวม โวมตีกลองยาวครับ
เอาไปนอนเอาไปนั่งกินข้าวอย่างเดียว นะครับยี่สิบบาทนะครับยี่สิบบาทขอบคุณผู้จัดทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนครับยี่สิบบาททุกบัตรนะครับทุกบัตรยี่สิบบาทนะครับจักรยานยี่สิบบาทตู้เย็นยี่สิบบาทนะ ครับขอบคุณสำหรับนะครับ กิ่งกาชาดทางอำเภอพลของเรานะครับที่ให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นพัดลมไม่ว่าจะเป็นจักรยานนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้าไม่ว่าจะเป็นพัดลมตั้งโต๊ะนะครับขอบคุณที่ให้การสนับสนุนทุกท่านเลยนะครับขอบคุณสำหรับเจ้าหน้าที่นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับเจ้าหน้าที่โรงเรียน นะครับทหารไทยนะครับเจ้าหน้าที่โรงเรียนพลนะครับหรือว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับส่งเกษตรหรือว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ นะครับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองวัวนาเมาไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่นะครับตำบลโคกสง่านะครับที่ร่วมด้วยช่วยกันหรือว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านแม่สารวัตรผู้ช่วย
กองยาว
ทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมช่วยช่วยกันในวันนี้วันที่เก้าวันสุดท้ายนะครับเสียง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 นะพี่ทำได้ไงเสียง เนี่ยพี่ทำได้ไงเสียง ที่อยู่ที่ยี่สิบบาทเล็กหน่อย นะครับอ่ะรอนะครับช่วยช่วยกันนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านแล้วกันนะครับ
ครับขอรัฐบุตรพระพุทธงาครับอาจารย์นักดนตรีครับ ขอขอบคุณรัฐบุตรพระพุทธงาคุณครู
เด็กน้อยครับเด็กน้อย เด็กกองยาวครับ นี่ประกวดหลายอย่างอยู่ครับ
เยอะเยอะเยอะ
ประกวด
พี่น้องเลย ในกับภาษาแดนถิ่นทางและต่างถิ่นในการว่าขอแบนเบิร์นเฮ็ดกากาปาเลย ต้นตามันทหารตั้งออกสู่ปีนะ พัดลมออกอีกแล้วพี่น้องทางอำเภอผมที่เคารพครับพัดลมออกอีกแล้วนะยี่สิบบาทได้พัดลมที่ไหนมีนะครับนอกจากที่นี่ที่เดียวที่ทางร้านกิ่งกาชาดอำเภอพลของเรานะครับที่นี่ที่เดียวยี่สิบบาทยี่สิบบาทรออยู่ครับ
ในเวลา ตี บอกว่าจะมาที่จะมาโอ้เข้าพิธี ว่าสังฆาเพียงเท่านี้คงไม่มีค่าบอกมา ถึงเราจะเข้า กันหัวทาง พ่อแม่เรานั้น ทำความรักที่พัด มา ให้อาหารของเรา จากน้องไม้ข้าเจอกันมา หากมีตกกันยา มาเที่ยวหาน้อง
มันมีมอบรางวัลพร้อมนะครับ ตามเรา
ค่ะนั่นก็คือการเสงกลองยาวจากลูกๆตำบลเก่างิ้วค่ะ คำว่าเสงนะคะภาษาบ้านเฮาก็แปลว่าประชันกันแข่งขันกันนั่นแหละค่ะ
สนับสนุนพัดลม
ขอเสียงปรบมือให้กับลูกๆตำบลเก่างิ้วอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ตำบลเก้างิ้วครับ
สำหรับพี่น้องนะครับขอบคุณสำหรับคุณครูโรงเรียนบ้านใหม่ทุกท่านนะครับที่
ค่ะสำหรับในลำดับต่อไปที่เวทีกลางแห่งนี้นะคะเราก็จะประกาศผล
สนับสนุน ในด้านพัดลมครับ
และมอบรางวัลการประกวดผ้าไหมมัดหมี่ ทอมือนะคะการประกวดการประกาศผลการประกวดคุ้มเศรษฐกิจพอเพียงการประกาศผลการประกวดผลิตผลทางการเกษตรการมอบเกียรติบัตรให้แก่หน่วยงานต่างๆที่สนับสนุนการจัดงานและมอบเกียรติบัตรให้แก่ท่านผู้มีอุปการะคุณที่ได้มอบรางวัลเป็นสลากธารากาชาดและก็สลาก กาชาดสมนาคุณในวันนี้ค่ะในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะคะขอกราบเรียนเชิญท่านนายอำเภอพลท่านเสกสมลินดาพรประเสริฐได้ให้เกียรติมอบรางวัลตามลำดับค่ะ
รางวัลชนะเลิศ
อีกแล้วออกแล้วพัดลม
ได้แก่ นางดวงนามพรหม หมู่ที่สองตำบลโคกสง่าค่ะ
ออกต่อเนื่องไม่หยุดเลยนะครับสำหรับพัดลมนะครับ นะครับกราบเรียนเชิญพ่อพี่น้องที่เดินผ่านไปผ่านมาร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับยี่สิบบาทเท่านั้นเองรางวัล
รางวัลชนะเลิศนะคะเป็นเงินรางวัลสองพัน บาทค่ะ
รอท่านอยู่นะฮะ นะฮะถ้าท่านยืนดูสักครู่นะครับรางวัลจะออกต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับพี่น้องนะครับทางอำเภอพลและอำเภอใกล้เคียง
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
นะฮะ ขอกราบขอบคุณมากเลยนะครับขอบ
นางจรวนเย็นสนอ
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทางเจ้าหน้าที่กิ่งกาชาดอำเภอพลของเรานะครับขอบคุณสำหรับ
หมู่ที่สิบสองตำบลหนองแวงนางเบ้าค่ะ
ค่ะรางวัลที่สองเป็นเงินรางวัลหนึ่งพันห้าร้อย
เจ้าหน้าที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหาร
บาทค่ะ
ส่วนตำบลหนองแวงนางเบ้าไม่ว่าจะเป็น
โรงเรียนรามเบ้า
นะครับเจ้าหน้าที่ทาง องค์การบริหารโซนกเต็นนะครับไม่ว่าจะเป็นที่
รางวัลที่สอง
องค์การบริหารโคกสง่านะครับและก็กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับตำบลโคกสง่าตำบล โสนกเต็นตำบลหนองแวงนางเบ้า
รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง
รางวัล
นางละมูลปุริโส
รองชนะเลิศ
หมู่ที่สามตำบลโศกนกเต็นค่ะ
ท่านเจ้าหน้าที่ร่วมด้วยช่วยกันทุกนะครับ
ค่ะเป็นเงินรางวัลหนึ่ง
ชุมชนนะครับ
บ้านสวน
พันบาทค่ะ
ระยะระยะนะครับตลอดสี่กันนะครับอาร่วมด้วยช่วยกันครับยี่สิบ
เตครับ รางวัลที่สามส่วนน้องเต็ง
และรางวัลชมเชยนะคะมีห้ารางวัล
บาทเท่านั้นเองนะครับไม่ควรพลาดจากวันนี้วันสุดท้ายเท่านั้นของ
รางวัลละห้าร้อยบาทค่ะ
งานประจำปีบุญกุ้มข้าวใหญ่ของอำเภอพลของเรานะครับวันนี้วัน
รางวัลชมเชย นางสุเนศยง
รางวัล
สุดท้าย
มูล
รางวัล
นะครับ
หมู่ที่สาม
ชมเชยครับ
รางวัลใหญ่ๆจึงมารวมกันอยู่วันสุดท้ายนะครับถ้าพูดเป็นภาษา
ตำบลหนองแวงนานเบ้า
โรงแรมน้ำเบา
ไทยหรือว่าพูดเป็นภาษาอีสานนะครับก็จะบอกว่ามาก่อนครับมือดีรางวัลใหญ่ๆหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมากก่อนอยู่มือนี้มือเดียวพร้อมที่จะแจกให้พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านเลยนะฮะ ว่ายังไง
รางวัลชมเชย นางสมรักสุนทัน
โอเคได้เลยครับ
หมู่ที่สอง ตำบลเก่างิ้ว
ดีเจครับขอผลงานเพลงไหทองคำครับ เรียนเชิญนะครับ
ตำบลเก้านิ้วครับ
รางวัลชมเชย
นะครับ
นางสาวนารีดำดุล
ด้วยอ่ะก็เป็นการสนุกสนานมาร่วมสนุกสนานให้พ่อแม่พี่น้องได้
หมู่ที่แปดตำบลโสกนกเต็นค่ะ
ตรงนี้สวนน้องเต็นได้อีกแล้วครับ
ดับรับฟังนะครับ ไหทองคำประสันว่านะครับ
รางวัลชมเชย นางสาวสุทินาบุภามาลา
อุปกรณ์เครื่องดีๆของเราก็น่ารักทีละ
หมู่ที่สิบเอ็ด ตำบลเก่างิ้ว
มาว่ารับรองดีเป็นเรื่องที่เลย
เก้างิ้ว
รับรองว่าท่านจะไม่ผิดหวังนะครับเครื่องเสียงของเรานะครับ เป็นกันเองและ
และรางวัลชมเชยลำดับสุดท้ายนะคะนางดวงจันทร์กุลมีศรี
ยอดเยี่ยมเลยอามาครับไหทองคำครับ
หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลเก่างิ้วค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญผู้รับรางวัลนะคะ ร่วมบันทึกภาพกับท่านประธานในพิธีด้านหน้าเลยค่ะ
หนึ่งผลงานเพลงครับไหทองคำครับ